เราต่างกันตั้งเท่าไร แต่ทำไม ใจฉันนั้นรักเธอ คงเป็นเพราะวันดีๆที่มีเธอ ไม่ได้เข้าห้องอัดมานาน วันนี้ก็เหมือนจะได้กลับมาห้องอัดมาร้องอีกครั้งหนึ่งชอบมาก สนุกมาก สับสนภายในใจ เห็นภาพเธอ และไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี
จริงๆเคยทำงานร่วมกับเขาแล้วครั้งหนึ่งเราได้เห็นเขาแล้วว่าเขามีทำการบ้านมาแล้วก็ซ้อมอะไรแบบเนี้ยพอเรามาห้องอัดปุ๊บมันทำงานได้ง่ายแล้วก็การสื่อสารอะไรของเขาเนี่ยดีดีมากๆในการทำงานก็ทำงานร่วมง่ายด้วย
อ่านเนื้อเพลงตั้งแต่แรกก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบมันเป็นเนื้อเรื่องของปัดเหมือนกันนะในแต่ละประโยคที่เขาเล่ามาตั้งแต่แรกเริ่มอ่ะมันค่อยๆไล่ step ไปเหมือนตามในซีรีส์เลยอ่ะ แล้วหลายๆคำก็ค่อนข้างจะโดนใจเหมือนกัน
เหมือนกับเขาอยากได้ตัวละครหนึ่งชื่อปัดอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็มีบทมาให้อ่านแล้วเราก็ได้ทำการบ้านดูเหมือนกับว่าปัดเนี่ยเป็นคนที่รักจริงแต่ว่าถูกกระทำอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็จะมีความเหมือนกับกึ่งรักกึ่งเกลียดอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะทำการบ้านตรงนี้แล้วก็จนแบบว่าโอเคต้องพอต้องอะไรสักทีเพราะว่าเหมือนกับเราโดนทำร้ายจนเจ็บปวดเงี้ยมันก็เลยเป็นที่มาของเพลงนี้ที่แบบพูดถึงเรื่องของความรักที่มันต้องพอสักทีเพราะว่าเราเป็นฝ่ายที่โดนกระทำอย่างเดียวก็เลยต้องพอก็เลยมาเป็นเพลงนี้ครับ
อยากร้องเพลงประกอบซีรีส์ตัวเองมานานแล้ว แล้ววันนี้ก็คือเหมือนได้สานฝันตัวเองแล้วได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ของตัวเองแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมเพราะว่ามันก็เหมือนถ่ายทอดความรู้สึกของปัดลงไปในเพลงนี้ด้วยที่รู้สึกว่าชอบจริงๆก็คงเป็นท่อนฮุกพอได้แล้วหัวใจในวันนี้คงไม่มีทางได้รักเธอมานานก็คงได้แค่นี้ความเจ็บช้ำหัวใจทนแบบนี้ไปเพื่อใคร ไม่เห็นเธอจะสนใจ ก็พอจะรู้เรื่องระหว่างเราเป็นแค่ภาพเก่าเพราะรักที่มีกับเธอคงไม่มีความหมาย
ฝากติดตามเพลงภาพเก่าด้วยนะครับแล้วก็ซีรีส์ด้วยเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะครับอยากให้ทุกคนมาติดตามดูเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมติดตามซีรีส์ Bad Guy My Boss แล้วก็เพลงประกอบเพลงนี้นะครับชื่อว่าเพลงภาพเก่านะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ไม่มีพรุ่งนี้อีกต่อไป